s ซลมอนพอดแคสตมันสดอร่อยแอมไซแบงค์คิวพอดแคสต์ตอบปัญหาชีวิตตามใจสายเจริญบุรักสวัสดีค่ะพบกับสายแล้วก็พอดแคสต์แอม t h แ n ง y ิวนะคะเราเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกทุก วนนันอัคารทางแซลมอนพอดแคสตนะคะก็ฟังได้จากหลายแพลตฟอร์มเลย Spotify เนาะแล้วก็ Apple Podcast s, ใน YouTube ก็มีนะคะเพราะว่าหลังๆนี้เอะบางทีเราฟังปกติเราฟังจากพอดพีนใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีความกระตุกกระตุกนิดหน่อยรู้สึกประหลาดๆก็โอเคไม่เป็นไรเรายังมีช่องทางอื่นเธอหนีเราไม่พ้นหรอกอยังไงเราก็จะได้คุยกับเธอก็ <c oughs> <c oughs> เสียงวันนี้เสียงกล้องนิดนึงนะใจใจมาออกกองอยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็เลย อัดอยู่ในห้องที่เออมันเออมันมันมันไม่มีแบบที่สับเสียงช่วยอะคูสติกอะไรใดๆเลยนะคะก็ถ้าถ้าถ้า,ถาจะอาจจะอู้ๆไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้นะคำถามค่ะมาจากในทวิตเตอร์นะ DM ในทวิตเตอร์เขียนถามมายาวมากแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเล่าแบบคร่าวๆเนาะเพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้ถามนะคะ คนฟังก็สวัสดีมานะคะแล้วก็ได้ฟังรายการในพอดแคสของคุณจายอยู่บ้างแต่ไม่นึงว่าวันหนึ่งจะต้องมีคําถามมาถามคุณนะครับแม่ผมเสียไปเกือบสิปีแล้วครับตอนนี้พ่อผมเองก็มีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาซึ่งเท่าที่ทราบก็มีลูกติดมาคนหนึ่งแล้วก็เหมือนว่าจะอยากับสามีเก่าแล้วนะก็พ่อก็คอยดูแลช่วยเหลือให้เงิน ให้ทองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงเงินที่ให้เนี่ยก็เป็นเงินเก็บที่ผมให้เขาช่วยดูแลก็คือจริงๆก็คือหมายว่าให้เอาไว้ใช้จ่ายในเรื่องปกติแต่ที่มันเริ่มแย่เพราะทําให้แกถูกคนที่ร้านอ่าคนที่ร้านก็คือในวงเล็บมานะคะก่อนหน้านี้แกย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัดกับพี่สาวผมครับเพื่อช่วยทํางานที่ร้านอ่าคนในร้านนี่ก็เริ่มรู้สึกไม่ดีกับพฤติกรรมเพราะแกก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในแถวนั้น จนตอนนี้ก็กลับมาที่กทมก็ยังมีติดติดติดเอ้ยติดต่อกันอยู่ตลอดไปหากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ล่าสุดที่ผมและพี่ๆไม่พอใจก็คือการที่เขาพาผู้หญิงเนี่ยลงมาพบกับเพื่อนเขาอ่ฮะมีคนออกปากมาก็คือเหมือนพวกเพื่อนเพื่อนพ่อเนาะแล้วก็แม่ของเพื่อนวัยย่ายายเนี่ยเป็นคนออกปากมาว่าเออมันดูไม่ดีนะแล้วก็ที่หนักที่สุดสําหรับตัวผู้ถามเนี่ยนะคะก็คือการที่เขา พ่อเนี่ยพาผู้หญิงคนใหม่ไปไหว้อัดแม่อืมผมจะมทำไงดีครับผมไม่อยากเกลียดพ่อตัวเองไปมากกว่านี้ผมไม่ใช่คนดีแต่ว่าผมรับไม่ได้กับสิ่งที่เขาทําผมกลัวมากว่าวันหนึ่งเขาจะพาผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ที่บ้านแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมคงนับถือเขาไม่ได้อีกต่อไปนะคะอ่านี่ก็เป็นคําถามที่ส่งเข้ามานะอืมจริงๆจริงๆคล้ายๆเราเนาะแต่ว่าสลับฝั่งกันคืออของเราพ่อเสียก่อน พ่อเสียก่อนแม่แบบนานเหมือนกันแล้วก็แล้วก็แล้วก็ค่อยเป็นแม่อันนี้เป็นคุณแม่เสียไปก่อนคิดว่าก็คงจะเสียกันในช่วงเวลาที่ลูกๆก็ค่อนข้างโตกันแล้วนะคะอันนี้อันนี้เรากะเวลาประเมินเวลาเอาเองนะท <c oughs> าดว่าน่าจะเป็นปัญหาของหลายๆบ้านที่ที่ที่อ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายจากไปนะคะแล้วก็อ่อีกฝ่ายอยู่คนเดียวคือจริงๆตามอุดมคติอ่ะต้องบอกแบบนี้ก่อนเนาะอุดมคติของ ความเป็นคู่ผัวตัวเมียนะก็คือการได้แบบอยู่ด้วยกันรตราบชั่วฟ้าดิมสลายอะไรเขาเรียกอะไรนะที่มันจะต้องมีเออถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอ่าแบบนี้ใช่ไหมคืออีกฝ่ายนึงจากไปแต่ว่าอีกฝ่ายก็จะยังแบบเลี้ยงลูกดูแลลูกไปด้วยตัวคนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะคนที่มาทีหลังเนี่ยก็จะเป็นดูเป็นส่วนเกินอ่าดูเป็นส่วนเกินตอนเด็กๆเ,เราก็เคยคิดอย่างนี้นะ อตอนเด็เราก็เคยเคย,เคยแบบเคยคิดแบบนี้แต่ว่ามันก็มีความซับซ้อนนิดหน่อยในใน,ในความคิดของเราอะ่ะก็คือว่าพ่อเราเนี่ยเขาแต่งงานหลายรอบใช่ปะแล้วก็มาแต่งกับแม่เราแล้วเขาก็เขาก็มีการคือหมายถึงว่าแต่งและย่าและอะไรแบบถูกต้องตามกระบ,บวนการะนะแล้วก็เราก็เออคือ,ค,อคือมันไม่ใช่ของที่เพื่อนๆจะเอามาอวดกันถึอเขาปะเออไม่ใช่แบบอ๋อ เวลาบางทีแบบไปโรงเรียนอ่ะก็จะมีก็จะมีครูอ่าครูก็จะมาถามว่าอินทลราพี่เธอเป็นยังไงบ้างเราก็จะแบบไม่ทราบเลยค่ะเออแบบไม่ไม่ไม่ทราบเลยคือไม่ทราบเลยว่ามีพี่เว้ยเฮ้ยตอนเด็กฉันไม่รู้จริงๆไม่รู้เลยว่างเปล่ามากจนจนเข้าโรงเรียนคิดดูแล้วกันจนปอนหนึ่งอ่ะเออก็ไปโรงเรียนแล้วครูก็ถามว่าพี่เธอเป็นไงบ้กงไม่มีนะคือไม่มีพี่แล้วนะนี่คือเป็นพี่คนโตของบ้านแล้วอะไรเงี้ยครูก็แบบไม่ ain, จริงเธอมีพี่อะไรเงี้ยให้ข้อมูลมาเราก็แบบ ไมอเลยวะอะไรคือไม่รู้แล้วครูเขาก็นึกว่าเราเป็นกลายเป็นเราเป็นเด็กโกหกอะ่ะเออนึกออกไหม,มเวลาที่แบบทาไมเธอแบบต้องโกหกเรื่องแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอะไรวะก็กูไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเจดก็เลยเออกลับ right. มาถามพ่อบอกพ่อ,พอมีพี่เหรอสายพี่สาย,าย,ายมีพี่ด้วยเหรออะไรเงี้ยพ่ออ๋อมีแต่คนละแม่อะไรอย่างเงี้ยเออพ่อแบบเลิกไปแล้วแต่ว่าก็ก,ก็มีคือปก็เป็น,ปนลูกเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็อ้าวแล้วทาไมไม่บอกเพราะอ่าถ้าจะบอกทําไม เออพ่อพ่อเขาถามว่าแล้วจะบอกทําไมเราก็แบบเออจะบอกทําไมวะเออต้องบอกทําไมวะมันไม่ได้แก้ไขอะไรได้หรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือหรือมีประโยชน์หรือหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในตอนนั้นเราก็แค่รู้สึกว่าเนี่ยแบบพอพ่อไม่บอกอ่ะพอโดนครูถามแล้วเราแบบเด๋ออะไรอย่างงี้งเราก็จะแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ไม่บอกแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบเป็นแบบคือคือคนชอบคิดแทนคนที่แบบ แต่งงานมาหลายรอบหรือมีลูกลูกฉันลูกเธอลูกเราอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะต้องดราม่าอ่ามันจะต้องมีความดราม่าแน่ๆเลยมันต้องแบบมีความละครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ามีบ้านที่มีดราม่าไหมมันก็มีมันก็มีอยู่แล้วหล่ะว่ามนุษย์ทุกคนเอามาอยู่รวมๆกันไม่ได้โตมาพร้อมกันพี่น้องโตมาพร้อมๆกันบางทีตีกันเลยถูกมากแต่นี่แบบอ่าไม่ได้โตมาพร้อมกันมันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องตีกันแต่ยงในฟิลของพ่อเราที่เขาไม่บอกเนี่ยเขาบอกก็มันไม่เกี่ยวคือ ไม่ไม่ไม่ได้แบบหมายถึงว่าไม่ได้ส่งผลตอนชีวิตอะไรไม่ได้ทําให้เขาดูแลเราน้อยลงไม่ได้ทําให้แบบการมีชีวิตของเรามันมันเปลี่ยนแปลงไปตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อมูลชุดหนึ่งที่แบบรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ในสายตาผู้ใหญ่อะนะเราเลืสึกอย่างนี้ซึ่งเราก็โตมาด้วยความรู้แค่นี้แหละแล้วก็แบบไม่ได้ไม่ได้สนิทกันแต่พอเวลาคนถามว่าอุ้ยไม่สนิทกันหรอคะอะไรเงี้ยคือในใจคนก็แบบอุ้ยไม่สนิทกันต้องตีกันแน่เลยคือบางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรดราม่าขนาดนั้นก็คือแค่แม่เอือไม่สนิ อายุห่างกันเป็นรอบๆอย่างเงี้ยมันก็เออมันก็ไม่สนิทนี่มันเ,เป็นเรื่องธรรมดาแต่พอเราโตมากับไอ้อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกเราไม่ได้รู้สึกลบอ่ากับการที่กับการที่ใครสักคนจะเริ่มชีวิตคู่ใหม่หลังจากที่ใครอีกคนหนึ่งได้จากไปแล้วอันนี้เงื่อนขไขมันเป็นอย่างนี้นะไม,ไม่ไม่ไม่ใช่แบบ คบซ้อนหรืออะไรอย่างนี้นะคือคือการครบซ้อนเนี่ยยังไงมันก็ไม่เข้าท่าในหลายๆทางอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบถือว่าคุณเป็นคนแบบมันจัดการตัวเองไม่ได้อะเออคบซ้อนคืออะไรวะงงเลยอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ได้แต่ว่าเนี่ยอ่ะสมมุติว่ากับคนแรกเลิกกันแล้วอย่างเด็ดขาดเซนใบหย่ากันไปแล้วก็จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเงี้ยเออเราเราก็เลยมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะพ่อเราก็เป็นเออแต่คนสน่วนใหญ่รู้สึกว่ามันต้องดราม่ามันต้องแบบ ตบตีกันเพื่อแย่งสมบัติเพื่อแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆชีวิตคนบางทีมันก็ไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นนะคะแล้วก็คิดว่าเจ้าของคําถามอ่ะอาจจะรู้สึกไม่ดีตรงที่ว่าการที่พ่อมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่อะ่ะมันเหมือนก็ความรักครั้งก่อนกับแม่กับแม่ของตัวเราเองอะ่ะเหมือนมันหมดความหมายแล้วเหรอเออแล้วเราซึ่งเป็นผลลัพธ์จากความรักกับการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันของพ่อกับแม่ในตอนนั้นอะ่ะมันจะไปอยู่ตรงไหน ของสมการรักครั้งใหม่เพราะว่าเขาก็เจ้าของคําถามเนาะเขาก็แบบโอ๊ยก็ดูพ่อเขาก็แบบก็เหอ,อะประมาณว่าอย่างนั้นนะเนะเาะว่าแบบว่าเออแบบใหม่ๆอะไรก็อุย้ยน่ารักกุ๊กกิ๊กไปหมดซึ่งใจว่าจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นมันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมดามากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นสิทธิ์ของพ่อด้วยที่จะมีความรักครั้งใหม่คือมันเป็นสิทธิ์ของเขาเราจะมองว่าเข้าท่าหรือไม่เข้าท่านี่เป็นสิทธิ์ของเรานะ เรามองได้โอ้ไม่เขาท่าไม่ชอบคนนี้ไม่ชอบคนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีสิทธิ์คิดแต่ไม่มีสิทธิ์ห้ามพอ่ออืมคือไม่พ่อจะต้องแบบครองเพศพรหมั์ไปตลอดชีวิตหรือหรือห้ามพามาเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่าในมุมหนึ่งอ่ะมันก็ไม่แฟร์กับพ่อเออคือเขารักเขาก็อยาก เขาก็อยากเขาเรียกอะไรเขาก็อยากเอามายกย่องเชิดชูว่าเออคนนี้แบบเป็นคนที่ดูแลเขาในใน,ในวัยชาราที่หวังว่าเออจะแก่จะเติบโตแล้วก็แก่ตายเจ็บป่วยดูแลกันไปยามเท่าชาราอะไรก็ว่ากันไปเออซึ่งมันก็มัน,ม,น,ม,นมันการมีคู่ชีวิตมันก็คืออะไรเท่านั้นเองแต่ในใสายตาของลูกอะที่รู้สึกว่ามันไม่เข้าท่าใช่ก็เข้าใจเหมือนกันว่าแบบตัวเองเราจะจําภาพแม่เราถูกไหมว่าเออแม่เราเขาอย่างโน่นนี้อะไรวะแม่ตายไปแบบ พอก็ต้องแบบรีบหาใหม่อะไรมาเลยทันทีคือถ้าไม่พอใจอ่าถ้าไม่พอใจสดงว่าเพื่อการถนอน้ําใจนะจริงๆแล้วก็แค่ค่อยๆเฟดตัวออกมาเท่านั้นเองอือแยกก็แยกกันไปอะไรเงี้ยเพราะเจ้าของคำถามเป็นผู้ชายด้วยก็น่าจะต้องแบบออกมาดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่าลืมสิว่าเราอ่ะวันหนึ่งเรายังต้องแบบอยากจะมีแฟนอยากจะแต่งงานอยากจะอะไรอย่างนี้เลยอ่ะพ่อเขาก็ไม่ใช่แบบ เฮ้ยพออายุเกิน40แล้วห้ามคิดถึงเรื่องการแต่งงานอะไรอย่างงี้มัน,ม,นมันก็ไม่ใช่ไงหรือแบบถ้ามีลูกมาแล้วเราจะใช้โคตา้าการแต่งงานหมดแล้วห้ามใช้อีกอะไรอย่างเงี้ยมันมนก็ไม่ใช่อีกอะค่ะแต่ mm hmm. ถ้าแบบรู้สึกว่าไม่ถูกไม่ถูกตาเห็นแล้วขวางหูขวางตาอะไรเงี้ยเออเราก,เราก็เราก็เศษเศษออกมาให้พ่อเขาก็มีความรักของเขาไปแล้วก็ดูแลขเขาไปกติกาของครอบครัวใหม่ของเขามันก็ย่อมมีการตั้งกติกาอะไรกันขึ้นมาใหม่ซึ่งเราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมทุกอย่างถูกไหมแต่ถ้าพูดกันอย่างทางโลกอย่างจริงจ ในในชีวิตจริงเนี่ยก็ดูแลเรื่องเงินทองให้ดีอ่าแล้วก็เก็บออมของเราไว้ให้มากที่สุดเพราะว่ายัางไงเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราเราเป็นลูกนะเราปฏิเสธสถานะนี้ไม่ได้หรอกถึงจุดหนึ่งแบบพ่อแก่ๆขึ้นมาใหม่สาบายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็อาจจะต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงินซึ่งเราก็ต้องยอมรับด้วยว่าการต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ทั้งพ่อเอาไปดูแลตัวเองหรือว่าพ่อเอาไปดูแลครอบครัวใหม่ซึ่งอันนี้ก็สุดแท้แต่ว่า เรายินดีจะให้หรือจะไม่ให้หรือจะมีเหตุผลอะไรในการที่ที่ที่จะที่จะตอบรับคำร้องขอของพ่อไปในแบบไหนเนาะคือเออเราเราทำไมฉันจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์อะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพอพอพอนอกจากเรื่องที่ว่าพ่อเราแต่งงานหลายรอบแล้วเนี่ยนะคือพอพ่อเราเสียเนี่ย แม่เราเขาก็มีความรักมีก็มีแฟนจุ๊จี้จิ๊ดเลยอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าเราถูกใจไหมเรากลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องไปตอบว่าเราถูกใจหรือไม่ถูกใจอ่ะเออคือถ้าเราถูกใจแล้วยังไงหรือถ้าเราไม่ถูกใจแล้วยังไงคืออาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราห้ามแม่เราไม่ได้เว้ยท,ทางที่จริงๆเราตอนนั้นแบบมันก็มีความคลุมเครือแบบมึนๆงงๆอะไรอย่างงี้อยู่เหมือนกันนะแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่เขาก็โตแล้วอ่ะเออเขา ตกะโตเป็นแม่เราอ่ะเออเขาก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ต้องรู้ควรจะรู้ความเหมาะความควรอืมมากกว่าเรามั้งมันมันก,นก็ความเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ได้การันตีอะไรเสมอไปอะเนาะบางทีมันก็อืมแล้วตอนนั้นคือเงินเราแม่ก็ถือซึ่งก็มีความชุนลมุนวุ่นวายอะไรกันอยู่พอสมควรแหละเนื้อถามว่าเราทําอะไรได้ตอนนั้นเราก็ทําได้ทําเราก็เราก็ทํา,าทใจอ่ะ เออเราก็ได้แต่ทําใจนะตอนนี้ถ้าสมมุติว่าจะให้แบบบอกใครสักคนได้ว่าควรจะเตรียมตัวเรื่องอะไรใน,ใน,ใ,นในกรณีแบบเนี้ยในกรณีที่พ่อหรือแม่เราเนี่ยสร้างความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยก็คืออยากจะให้ดูแลเรื่องของเงินทองนี่แหละเรื่องของสิทธิอะไรต่างๆเรื่องความรู้สึกเนะ่ยเดี๋ยวมันมันค่อยๆจัดการกันไปเองแต่เรื่องของเงินทองเรื่องของการดูแลพ่อแม่เนี่ยอืมยากเหมือนกันเนอะคือ เอาเป็นว่าเราเนี่ยดูแลพ่อตามความเหมาะสมความสมควรของเราและกําลังของเรานะคะไม่ใช่ตามความอยากของพ่อแม่เออคือตามความอยากอะคนเรามันอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดนึกออกไหมอยากได้แบบอยากให้ลูกให้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นสมมุติสมมุตินะซึ่งเราก็แบบเอาให้ไม่ได้แม่เพราะว่านี่เงินเดือนเราก็สามหมื่นพอดีเลยเราให้แม่ได้เท่านี้เท่านี้พอไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่มันจะต้องตกลงและต้องเริ่มพูดอย่างเร็วเลยนะ ต้องรีบตกลงกันไปเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะโคตรโคตรโคตรมีปัญหาเลยเรื่องเงินนี่มันแบบพูดนะมันไม่โรแมนติกเลยเนาะเออพอแบบพอเป็นเรื่องเงินปุ๊บทําไมรู้สึกแบบว่ามันดูไม่ดีแต่จริงๆแล้วชีวิตมันก็แค่นี้ค่ะมันก็เป็นเรื่องของแบบผลประโยชน์การตกลงเรื่องผลประโยชน์ระหว่างกันและกันเพราะแบบว่ายังไงมันก็หนีอะไรอย่างนี้ไม่พ้นเราก็กันเงินของเราเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วเราก็ต้องบอกพ่อให้เข้าใจด้วยว่าในฐานะที่พ่อจะจะสร้างครอบครัวใหม่ จะเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกครั้งเนี่ยโอเคไม่ต้องมาดูแลอะไรเราก็ได้ในกรณีที่ที่ที่น้องไม่ต้องการแบบไม่ไม่ต้องส่งให้เรียนหรืออะไรอย่างนี้นะซึ่งเราเราถือว่าเรื่องของการส่งให้เรียนหรือว่าการดูแลเรื่องอาหารให้ครัาหมู่หรือว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพให้อะมันเป็นหน้าที่ที่พ่อแม่พึงกระทําเพราะว่าเขาผลิตเราออกมาเขาก็ควรจะดูแลผ,ลผลผลิตของเขาถูกไหมเออแต่ถ้ามันพ้นไปจากตรงนั้นแล้วอ่ะก็อ่ะเราก็ดูแลตัวเองได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ ตอบแทนพ่อแม่เป็นตัวเงินได้อย่างตามสมควรแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเลี่ยงไม่พูดเรื่องนี้กันเพราะว่าพูดแล้วมันดูไม่ดีไปพูดเรื่องเงินกับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันต้องพูดนี่มันเรื่องจริงเพราะส่วนใหญ่ไอ้เรื่องที่ไม่พูดไม่พูดสุดท้ายมันก็ม,มีปัญหาทั้งนั้นอืมคือก็แยกไว้เลยค่ะน้องลูกก็แยกไว้เลยว่าอันเนี้ยจะแยกไว้ดูแลพ่อจะให้ไปเลยต่อเดือนหรือว่าจะเก็บ ออมไว้ในวันหนึ่งเผื่อเขาไม่สบายหรืออะไรยังไงขึ้นมาก,ก็อันนี้ก็สุดแท้แต่ว่าจะว่าจะบริหารการเงินกันยังไงแต่แต่นะเน้นเงินเนี่ยคือเอาไว้ดูแลเขาไม่ใช่ดูแลกิเลสเขาเด้อเออเช่นสมมุติว่าพ่อแต่งงานแบบมีแฟนใช่ไหมมีแฟนใหม่อะไรเงี้ยแล้วแบบว่าลูกลูกอยากได้ลูกลูก,ล,กลูกติดของผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยอยากได้อะไรดีวะเดี๋ยวนี้เขาคิดอะไรกันอนะเกมไหมเออเกมเลยอะ ก็เป็นหน้าที่ที่พ่อจะต้องสรรหามาให้ไม่ใช่หน้าที่เราหรือเปล่าไม่ใช่ว่าพ่อมาแบบเนี่ยพอดีน้องเขาอยากได้เกมเอากันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเราและพ่อก็ต้องแบบในฐานะหัวหน้าครอบครัวที่ต้องดูแลก็จะต้องเป็นคนไปหามาให้หรืออะไรใดๆก็ตามมันเป็นคนละส่วนกันแต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยพ่อแบบว่าไม่สบายอยากตรวจสุขภาพประจําปีอะไรเงี้ยอ่ะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่อันนั้นเราก็ดูแลกันไปตามความแบบตามความเหมาะสมตัดเรื่องรักเรื่องเกลียดไปก่อน เนาะคือดูว่าตอนนี้เราต้องทําอะไรบ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ทําความเข้าใจว่าจริงๆแล้วเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติเรา,าดูแลพ่อได้ไม่ตลอดชีวิตหรอกถูกไหมคือวันหนึ่งเราก็ต้องมีครอบครัวของเราที่ต้องดูแลครอบครัวของเราเหมือนกันให้คิดจะว่าพ่ออ่ะเขามีคนมาช่วยดูแลเออดีออกก็จะได้เออมีกิจกรรมทําแบบจะได้สดชื่นไม่เหงาไม่อะไรอย่างเงี้ยคือคือ แต่ว่าเจ้าของคําถามอาจจะรู้สึกว่าแบบทำไมทีบ้านอื่นพ่อคนอื่นเขายังทําได้อะไรอย่างเงี้ยเมียตายไปแล้วก็แบบว่าอยู่คนเดียวอะไรอะเล่นพระอะไรอย่ออยางเงี้ยได้คนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไงอืมมันก็ไม่เหมือนกันอะคือเราจะหวังว่าเขาในวันนี้กับเขาในอีกสิบปีข้างหน้าจะเหมือนกันไปตลอดกาลอะมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่ายังไงเขาก็ยังเป็นพ่อเราก็ยังเป็นลูกแต่อ้เรื่องการตัดสินใจของเขาหลังจาก นั้นๆแล้วอ่ะมันก็ไม่เกี่ยวกันแล้วไงนึกถึงเวลาเราจะมีแฟนน่ะถ้าพ่อแม่มายุ่งยามกับเรามากเราก็ไม่ชอบถูกป่ะเออมันก็คือมันแทนค่าตัวเองได้ตรงนั้นเลยค่ะคือไอความเซนติเมนทัลในความแบบแต่ตอนแม่ยังอยู่แม่น่ารักมากเลยนะก็ใช่ก็แม่น่ารักก็ไม่เถียงแต่ก็จริงแม่แม่ไม่อยู่แล้วอะ่ะชีวิตมันก็ต้องแบบไปต่อในอีกขั้นหนึ่งอีกขยักหนึ่งเราอาจจะมูฟออนไม่ได้แต่พ่อเขามูฟได้อะ่ะซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาหรือของใครเลยด้วยซ้ำนะซึ่งอันเนี้ย มันอาจจะทําให้เกิดความรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรนะตะขิดตะขวงใจเออแบบจะไหวหรอวะหรือจะแบบมันอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันเข้าใจเข้าใจเข้าใจได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าชีวิตใยโตขึ้นมากับฟิลอะไรอย่างเงี้ยเออฟิลแบบเรื่องชีวิตจริงอะ่ะเออมันของเราไม่ค่อยตามขนบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างน้องสาวเราอะ่ะก็แต่งงานกับอ,อ่ แฟนเขาซึ่งมีลูกติดคือเคยมีครอบครัวม,มาก่อนแล้วเออคือเคยมีครอบครัวม,มาก่อนแล้วหย่าก,กันแล้วเรียบร้อยลูกโตล,ละลูกคือลูกสาวโอ้โหเนี่ยมันยากตรงเนี้ยช่วงไล่ช่วงลำดับญาติเนี่ยคือลูกติดของสามีน้องสาวเราเนี่ยก็เด็กกว่าน้องสาวเราไม่เยอะนะเออแบบไม่ไม่ได้ถึงแบบยี่สปีอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม,ไม่ขนาดนั้นนะ่ะ เออเขาก็เรียกน้องสาวแล้วว่าพี่ก็ไม่ต้องเรียกว่าแม่เมื่ออะไครคือนึกว่าไม่ต้องดราม,มา่าคือเรื่องมันไม่ดราม,มา่ามันก็ไม่ต้องไปทําให้มันดราม,มา่าจะไปตีฟูมันทําไมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ก็จัดแจงตําแหน่งของแต่ละคนในหัวใจของคุณน่ะให้มันให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไม่ต้องดราม่ากันคืออย่างอย่างยกอย่างเคสของครอบครัวน้องสาวเราก็ได่ตอนนั้นที่แบบเขาเขาเออก่อนที่จะแต่งงานกันะเขาก็คบ ปกตินะพาตอนนั้นพ่อเรายังอยู่ด้วยก็พามาสวัสดีพ่อแม่อะไรปกติแนะนําตัวกันตามตามแบบตามที่มันควรจะเป็นนะ่ะเออแล้วก็อ่ะเนี่ยนี่คือลูกสาวเขานะมาจากภรรยาคนแรกตอนนี้กําลังเรียนอยู่เขากปส่งเรียนปกติส่งเรียนเมืองนอกเรียนอะไรเงี้ยเออก็กลับมาก็ดูแลกันอย่างแบบจุนเจือกันอย่างปกติวันที่ลูกสาวของของสามีน้องสาวเราเนี่ยแต่งงานเออฉันพูดแล้วฉันก็งงเอง เออเราก็ไปก็ถือว่าเป็นญาติึกอกปะเออน้องสาวเราก็ไปแล้วภรรยาเก่าก็คือคุณแม่ของลูกสาวเขาก็ไปคือเขาก็ไปกันอย่างปกติอ่ะอือคือโลกมันไม่จําเป็นจะต้องแบบเอาดาราม่ามาหล่อเลีย้ยงกันอยู่ตลอดเวลาเออมันมันมันอยู่มันอยู่ได้นะมันอยู่ได้อย่างดีด้วยไม่ได้แบบหมายถึงว่า ไม่มันเราไม่ได้ต้องรู้สึกว่าแบบอะไรอ่ะไม่ได้ต้องมานั่งจ้องหรือนั่งเพ่งเล็งอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ถูกใจบางคนเช่นที่ที่ที่น้องยกตัวอย่างมาเนาะว่าแบบเออรุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือรุ่นเพื่อนๆบางคนเขาอาจจะแบบไม่ชอบไม่ชอบใจซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เล่ามาอีกนะว่าพฤติกรรมของแบบของของของพ่อกับแฟนเขามันอะไรยังไงทําไมมันขวางหูขวางตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้อีกอ่ะแต่ว่าของบางอย่างบางทีก็เข้าใจได้ว่าอาจจะมีแบบ คนมันอินเลิฟอ่ะเธอคิดถึงตอนเราเป็นวัยรุ่นสิเออมันไอเรื่องความรักเนี่ยนะมันเกิดขึ้นในช่วงอายุไหนมันก็จะทําให้คนดูอ่องอ,องไปทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะแบบสี่สิห้าสิบหรือหกสิบอะเออไม่งั้นมันก็แบบมันเป็นธรรมดาบางทีมันก็รักษาอาการไม่อยู่แ้วก็อดูเอาให้พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยอันไหนมากไปเราโตแล้วเราก็ออกปากได้แบบ ออกปากแบบเซลลหน่อยแบบอ,อย่ามารักกันแถวนี้เขินแทนอะไรเขาว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะเอาแบบพูดที่เล่นทีจริงกันไปเป็นเรื่องธรรมดานะคะหรือว่าถ้าถ้าดูแล้วว่าอืมฉันจะพูดออกมาดีไหมดีแหละมันก็ต้องพูดเป็นสิ่งที่ต้องคิดเราโตๆแล้วเราก็ต้องพูดกันได้ ถ้าดูแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่จริงใจกับพ่ออ่ะพูดอย่างนี้เลยจะไม่จริงใจกับพ่อจะมาหลอกเอาตังค์หรือเปล่าจะมาอะไรหรือเปล่ามันก็จะย้อนกลับไปสู่ช่วงที่เราบอกแรกว,ว่าให้แยกเก็บเงินอืให้แยกเก็บเงินแยกกระเป๋ากันไปให้เรียบร้อยเราก็ดูแลเงินของเราแล้วก็เผื่อไว้ด้วยเผื่อพ่อเขาตกทุกข์ได้ยากอะไรขึ้นมาหรือสุดท้ายแล้วมันไปกันไม่สวย กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอะอย่างน้อยสุดท้ายแเราก็ต้องดูแลพ่อกันไปตามเรียกว่าอะไรตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ <c oughs> นั่นแหละคือเราอยากให้พ่อแม่ทำกับเรายังไงตอนเรามีแฟนอะเราก็ทำกับเขาอย่างนั้นอืมแค่นั้นเองง่ายๆตรงไปตรงมาอืมอย่าแบบโอ๊ยเป็นพ่อแล้วยังทำไมทำอะไรอย่างนี้อยู่เฮ้ยแกเขากำลังมีความรักคนที่แบบว่า อยู่อ่าแม่ตายมาสิบปีแล้ะเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรจนลูกโตหมดแล้วเนี่ยมันก็ต้องเขาก็ต้องมีพื้นที่ชีวิตที่แบบของเขาบ้างอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือพูดอย่างกลางๆว่าไม่ได้เข้าข้างใครนะคะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่แบบเออมันก็มคีคนมีก็มีคนไม่มีก็ไม่มีเออต้องบอกแบบนี้แค่นั้นเองว่าอย่าเอาไปเทียบว,ว่าอุ๊ยบ้านนั้นทําไมเขาอยู่ได้ทําไมบ้านเราพ่อจะต้องแบบอือะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่เป็นไรก็ช่างเขา บ้านเขาก็บ้านอื่นก็บ้านอื่นบ้านเราก็บ้านเราก็ไม่ว่ากันเลยอย่างเงี้ยอันไหนไม่ชอบก็บอกพ่อไปตรงๆคุยกันอย่างผู้ใหญ่คุยกันน่ะเพราะว่าเราว่านาทีเนี้ยเวลาไปบอกอะไรอ่ะพ่อเขาเขินอยู่แล้วเออคือเขาก็จะเขินนิดนึงอยู่แล้วอะว่าลูกมันต้องจับจ้องแน่เลยก็อาจจะมีอาการแบบเวลาลูกไปทักอะไรก็อาจจะแบบงอแงววยวายแบบจะบัดจะบิงเล่นใหญ่อะเล่นใหญ่เล่นใหญ่นิดนึงอะเล่นใหญ่แกเขินอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดไปเรียบๆรียบไม่ได้ต้องแบบก็ไม่ต้องไปเล่นตามไม่ต้องไปเล่นใหญ่ตามเขาอะก็บอกไปแบบ เออพอดีถ้าทําร้านอยู่แล้วแบบแสดงความรักกันอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวคนอื่นจะเอาไปมาส์อะไรเงี้ยเราก็ไปบอกเขาบอกนิดนึงนะพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนอื่นเห็นแล้วแบบว่าเอาเอาไปมาส์มันดูไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าคือไม่ได้ไปโจมตีเขาที่การมีคู่รักใหม่เออแต่ว่าให้แยกแยะเหมือนเวลาเราเด็กใช่ไหมพาแฟนไปบ้านพ่อแม่ต้องมานั่งเฝ้าอะไรเงี้ยไม่ให้มันแอบจุ๊บกันเลย,ยน้นะเออมันคืออะไรแค่นั้นเองก,ก็ทําแบบนั้นเออทาเหมือนเรามีลูกอีกคนแต่ว่าพอดีลูกเราเป็นพ่อเราด้วย งงไหมวะไม่งงหรอกเนอะเออคืออย่าเพิ่งไปตั้งแง่ว่าว่าจะไม่ดีอ่ะอืมคิดจะว่าพ่อก็มีคนมาดูแลอืมของเขาต่อไปแบบชีวิตของเขาต่อไปจากนี้ส่วนเราที่เป็นลูกก็ดูแลความทรงจําที่เราเคยมีของพ่อของแม่เราเอาไว้มันก็แค่นั้นเองชีวิตใครใครก็ต้องใช้ไปตามปกตินะคะแต่ว่าอะไรที่มันจะต้องแบบ เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์อืมสิ่งที่มันจะตามมาในอนาคตเนี่ยทําเผื่อไว้ได้มันก็น่าจะดีกว่าเนาะไม่งั้นมาื่อเวลาจริงๆมาตีกันเนี่ยมันจะแบบมันจะไม่งามอย่างแท้จริงแหละอันเนี้ยมันจะกลายเป็นแบบว่ามันจะเป็นศึกศึกใหญ่หลวงที่แท้จริงอะเพราะว่ามันมันยากมันยากแล้วอันเนี้ยมันจะยากมันจะมีความลูกเขาลูกเราลูกเธอหลานเธอลูกฉันอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเออมันมันจะลุงลังมากก็อยากจะให้น้องแบบ ใจร่มร่มเออมองกลางๆปล่อยให้แบบว่าธรรมชาติมนุษย์ได้ทำหน้าที่ของมันไม่ต้องไปคาดหวังอะไรไม่ต้องไปแบบว่าตัดสินอะไรแบบอย่างรุนแรงเกินไปเพราะว่ายิ่งยิ่งถ้าพ่อเขารู้สึกว่าคนรอบต,ตัวตัดสินเขามากหรือตัดสินแฟนเขามากเขาก็ยิ่งปกป้องตัวเองถูกปะเขาก็ยิ่งปกป้องตัวเองเขาก็ยิ่งปกป้องแฟนเขาว่าแบบ ไม่ให้ใครมาแตะต้องได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันเป็นธรรมดามนุษย์อยู่แล้วอะคือเราก็ไม่อยากให้ใครมาพูดถึงคนที่เรารักแบบเสียหาย,หายหรือให้มีคนมาโจมตีการตัดสินใจของเราเนอะปะบางคนเนี่ยแบบโหมีแฟนที่แบบว่าไม่ได้เข้ากันเลยมองมาจากดาวอังคารก็รู้ว่าไม่ได้เข้ากันอะแต่พอเวลามีคนมาพูดอะมันก็รับไม่ได้หรอกคือของอย่างนี้ถ้าเจ้าตัวเขารู้เขาก็รู้เองแหละถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าระหว่างเวลาเขาอยู่ด้วยกันสองคนเราไม่มีวันรู้ว่าเขาดูแลกันดียังไงอ <het? S 2> <ๆ S 1> อาาาาาจจะแแบบนนน่่่่รัักกมกมๆเววลยูคต พอมีคนอื่นแล้วเขาเกรงหรือเขาเขินหรือเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมันรายละเอียดมันเยอะเออคอนดิชั่นในความสัมพันธ์แต่ละอย่างมันก็อืมชีวิตไปรุ่นยากยังไงชีวิตผู้ใหญ่ก็ยากอย่างนั้นแหละอืมความรักไม่ว่าจะเกิดตอนไหนมันก็ข้อแม้มันเยอะทั้งนั้นนะคะทั้งนั้นคือเราสิ่งที่เราพอจะทําได้ก็คือมองเขาอย่างที่เขาเป็นเขาอ่ะบางทีตัดคําว่าแบบ เขาเป็นพ่อทิ้งออกไปมองเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เมียตายไปสิบปีแล้วอ่ะน้องอาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นก็ได้นะอาจจะรู้สึกปล่อยวางได้มากขึ้นหรืออะไรได้มากขึ้นเพราะว่าเราก็จะมองเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันที่ไม่ใช่พ่อที่จะต้องสมบูรณ์แบบหรือทําอะไรถูกต้องถูกตามใจน้องที่น้องคาดหวังเอาไว้ทุกอย่างอ่ะเออมันไม่เหมือนกันน่ะถูกต้องกับถูกใจอ่ะบางทีก็คือถูกใจใครอ่ะมันก็ต้องมาเลือกกันอีกใช่ไหมถูกใจพ่อก็ไม่ถูกใจน้องถูกใจน้องก็ไม่ถูกใจพ่ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วคิดซะว่าพ่อเขาคิดซะว่าเราอะมีคนมาช่วยดูแลพ่อดิอคิดอย่างนี้ก่อนดีกว่าเออแบบทําให้เขาสดชื่นขึ้นทําให้เขาไม่เหี่ยวเฉาอะไรอย่างเงี้ยน,นะคะก็อย่าเพิ่งไปมองในแง่ร้ายมากแต่ก็ดูแลเรื่องเงินทองด้วยเอ๊ะตกลงยังไงวะกูเออนั่นแหละก็เรื่องจริงมันก็ต้องพูดกันอย่างจริงๆแบบนี้แหลนะเนาะเออไม่งั้นมันจะแบบรอให้สถานการณ์มาจัดการปัญหาให้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่ลงมือเองอนะคะ อะก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับคําถามนะคะที่ส่งเข้ามาแล้วก็คิดว่าเราจะช่วยให้คําตอบได้นะก็ถือว่าเป็นอีกไอเดียหนึ่งละกันคนถามอาจจะมีคําตอบในใจอยู่แล้วล่ะแต่ก็ลองลอง,ลอง,ล,องลองฟังจากทางเราดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเป็นคนนอกมองเข้าไปมันก็ดราม่าน้อยกว่าะนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามฟังนะคะแอนซักแองกิ้วใน EP นี้จะพยายามไม่แบบว่าไม่มาอัดนอกสถานที่บ่อยเพราะว่าหนึ่งคือไม่มีเสียงกุ้งกิ่งของมะโม่แล้วรู้สึกว่าไม่มีสมาธิเลยสองอก็คือเสียงมันก้องก้องไม่รู้ทำไมประหลาดมากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรซับเสียงอัเนาะซึ่งก็เป็นเรื่องจุกจิกจ,กจกิแต่ว่าอยากจะให้ อยากจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะมีคำถามอะไรอ่ะส่งเข้ามาได้นะคะยินดีนจะตอบให้ไม่ว่าจะเป็นทาง DM t w i t t e ิอนะคะหรือว่าจะเป็นทางอีเมลก็ได้ i อมไซน thank you at email com นะคะก็ <c oughs> จะเลือกคำถามแล้วก็มาตอบให้นะคะในในใน,ในแต่ละ EP ของรายการ <c oughs> วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกับอันไซน์ Thank you ได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะคะอย่าลืมฝากคำถามัเข้ามาค่ะและยังไง,งมาคุาหาหายกันต่อในวันอังคารหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ